อีกคลิปหนึ่งที่เราจะไปต่อไปเนี่ยค่ะเป็นคลิปที่ย้อนเรื่องราวทั้งหมดว่าเอ๊ะ เทพเนี่ยองค์พระในตาวัวในตาแพะเนี่ยจุดเริ่มต้นอยู่ไหนอยู่ที่พุกามมันดาเล
ค่ะ อา
แล้วจุดต่างๆที่เรามา
อ๋อ
ย่างกุ้งเจดีย์ชเวดากองต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไป เรื่องราวว่าที่เราเห็นกันแม่ยักษ์เนี่ยจุดเริ่มต้นจากอะไรที่หลายคนกราบสักการะกัน
อา ค่ะ
องค์พระอุปคุตเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ
อ่า
อืม
จุดแต่ละจุดเนี่ยเราจะไปย้อนกลับแล้ว
ค่ะ
เพื่อให้ไปดูจุดต้นกำเนิด
อ๋
อ่า
ที่พุกามมันดาเล
อ
ซึ่งแสดงว่าทริปที่5เนี่ยเราจะจัดไปที่เมืองมันดาเลย์พุกาม
ค่ะ พุกามถูกต้องค่ะ
อ่า
ซึ่งต้องบอกว่าในพุกามมันดาเลเนี่ยจะมีเรื่องราวมากมายที่หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะอาจารย์หนูไม่เคยรู้มาก่อนว่าอ๋อเรื่องราวประวัติของแม่ยักษ์ที่เรากราบสักการะน่ะมีอะไรบ้าง
ค่ะ เออ จริงๆต้องบอกว่าพุกามเป็นแบบว่า
ค่ะ
ค่ะ
อาณาจักรแห่งแรกของเมียนมาเลยก็ว่าได้นะแล้ว
ถูกต้องค่ะ
ใช่
เห็นจริงป่ะอาจารย์ที่เขาบอกว่ามีเจดีย์กว่า 4,000 องค์มีอายุมากกว่า 900 ปีขึ้น
จริงๆแล้ว เจดีย์มีเยอะกว่านี้แต่ถูกไปตามสภาพของอากาศภูมิอากาศต่างๆเหลืออยู่
อ๋อ
4,000 กว่าแต่เลิศมากแล้วอายุตั้งแต่
อ่า
900 ปีขึ้นค่ะคุณขา
โอ้โฮเก่ามากดูดิ
มีความอายุเก่าแก่มากมายแล้วคนเมียนมาเนี่ยเขามีความเชื่อแบบนี้
อืมๆ ค่ะ
อือหือ
คนเมียนมาเนี่ยหรือว่าพระมหากษัตริย์ของเมียนมาเนี่ยเขาบอกนี้ใครก็ตามที่มีโอกาสได้มาเยือนของเขาท
ค่ะ อือุหือ
กคนหนึ่งต้องเป็นคนดี
ค่ะ
ค่ะ
สองคือการมาถึงที่เนี่ยคุณจะสมความปรารถนาทุกประการแค่คุณนึกความปรารถนาในใจคุณไปเหยียบแผ่นดินเขาคุณพลิกชีวิตอันนี้
อือหือ อืม
นี่
คือแรงอธิษฐานของคนสร้างเมืองคุณขา
อืม อืมอืม
เลยอยากให้ไปแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยเวลาคุณไปกราบสักการะหนึ่งมี
อ๋อ
ค่ะ
เรื่องการงานเรื่อง
ค่ะ
อ่า
เกียรติยศเรื่องความสำเร็จ
ค่ะ
เรื่องของสุขภาพต่างๆมีครบหมดที่เราได้จัดเตรียมให้คุณได้ไปกราบสักการะต่างๆคุณขา
โอ
จ๊ริงๆนะเคยได้ยินประวัติที่นี่มาเขาบอกว่าเขามีประตูในเรื่องของการที่ถ้าเราลอดผ่านประตูนั้นจะพลิกชีวิตเลยจริงป่ะอาจารย์
ยเหมือน ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าเขามีเรื่องราวที่เป็นสถานที่ที่เป็นประตูต่างๆเนี่ยมีการถูกจัดวางทุกเรื่องราวที่เป็นมงคลลงไป
อ่า
อ๋
อ่า
คุณขา
อ
ซึ่งต้องบอกเลิศมาก
อุ๊ยต้องบอกว่าเราจะไปที่ไหนบ้างอาจารย์พอจะแง้มๆได้
เออ
ได้
ไหมคะ
พอแง้มๆได้ไหมเออไป
เลยค่ะนะคะ ต้องบอกนี้ค่ะอันดับแรกก่อนเลยคือเราจะไปที่พระมหาเจดีย์ชเวสิกองคุณขา
อ่า
ซึ่งมีต้องบอกมีระฆังที่ณสมัยนั้นค่ะมีการสร้างนะของพระเจ้าบุเรงนอง
อ๋อ
อ่
ค่ะอุ๊ย
เขามีความเชื่อ
า
สวยจัง
ใครได้ไปกราบสักการะที่ระฆังจะมีชื่อเสียงโด่งดังที่ดี
ค่ะ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามจะมีเรื่องราวดีๆแล้วตรงจุดตรงนั้นเองเขามีความเชื่อว่าถ้าเกิดใครเนี่ยจะมีร่องน้ำเล็กๆอยู่ร่องหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
ถ้าเกิดใครสามารถไปมองจากร่องน้ำเห็นแล้วเห็นเจดีย์ในร่องน้ำนะคุณจะพลิกชีวิต
โอ
เพราะว่าพระเจ้าบุเรงนองเขาจะขึ้นชื่อคำว่าผู้ชนะ10ทิศไง
้ อ
ถูกต้องค่ะนั่นนะจุดนั้นที่เรา
อ่าใช่ป่ะเออ
า
จะพาไปแล้วต้องบอ
ค่ะ
อุ๊ย
กว่าจะมีในส่วนนี้อีกนะคะ
ค่ะ
โอ้สวยจังเลยอะ
ที่จะมี เทพพ่อลูก
เทพพ่อลูก
เทพพ่อลูกที่แบบประมาณใครไปขอเรื่องการงานขอความสำเร็จคือตำแหน่งลูกใหญ่กว่าพ่อเดี๋ยว
อ่า
อ๋อ
ค่อยเข้าไปเล่าบนบัสเวลาคนได้ไป
อุ๊
อ่าใช่
ฉันจะเล่าให้ฟังค่ะคุณขา
ยๆๆๆๆๆเอาแล้ว
ใช่ใช่เพราะรายละเอียดอาจารย์ก็จะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดให้เราเข้าใจเลยอ่ะ
โอเค ถูกต้องค่ะแล้วก็ต้องไปเจดีย์สพันยูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เจดีย์เนี่ยเป็นเจดีย์ที่กับพระหน้าเด็ก
พระหน้าเด็ก
อ๋อ
ดิฉันต้องบอกเลยทุกคนจะต้องอึ้งกับสิ่งที่ฉันเจอมาคือพอเราไปปั๊บคือ
คืออะไรอ่ะ
องค์นี้
ทั้งวิหารค่ะทั้งวัดเลยเนี่ยพระทุกองค์หน้าเด็กหมดเลย
เหรอ
เอ
เขามีความเชื่อว่าใครก็ตามที่มีโอกาสได้ไปกราบสักการะองค์พระหน้าเด็กเนี่ยเปรียบเสมือนย้อนกลับเรื่องสุขภาพเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นอันนี้ถือว่าดีมาก
อา
อีกที่หนึ่งอาจารย์จะพาเขาไปไหมที่บอกว่ามีพญานาคที่สุดมากๆจริงๆเจดีย์อะไรสักอย่างหนึ่งอาจารย์
โอ้โหคุณขา ต้องบอกแบบนี้ ที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าเจดีย์วัดถ้ำมังกร
ค่ะ
พี่หนิงพี่เบนท่านผู้ชมฟังดีๆ
ค่ะ
คือ
นะ
ค่ะ
เพราะพวกเราสายยานพญานาคนะ
ใช่ไหมเออ
เป็นที่เดียวในเมียนมาที่มีองค์พระนาคปกอยู่ตรงบริเวณ
อุ้ยสาธุอยากไปจังเลยอ่ะ
องค์เก่าแก่มากๆคุณขาเห็นด้านบนไหมดิฉันไปดิฉันอึ้งมากแล้วด้านล่างคุณเห็นพระหน้าเด็กใช่ไหมข้างบนหายอดข้างบนนี่คือองค์พระนาคปรกที่เขามีความเชื่อว่าใครได้ไปยืนตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าเนี่ยจะสมความปรารถนาสมความตั้งใจถือว่าดีมากคุณขา
โอ้ โอ้ อุ๊ย
แล้วผ่านมาอีกหนึ่งวัดค่ะคุณขานี่ไง
ค่ะ
วัดมนูหะฮะต้องบอกวัดเนี่ยจะเป็นวัดที่ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าพระอึดอัดอันนี้ก็จะอึ้งถ้าเกิดใครไม่เคยได้ไปนะ
อา พระอึดอัดคืออะไรอะ
ยังไงอาจารย์
เป็นพระองค์ใหญ่มากแล้วก็สร้างในตัวอาคารที่เราจะต้องเดินตะแคงข้างเข้าไปไหว้กับสักการะ
เนี่ยเหรอโอ้แต่ดูแคบจริงๆอาจารย์
ใช่เห็นไหมนี่แคบโอเคแล้วเขามีความเชื่อแบบนี้ใครก็ตามที่มีโอกาสเข้าไปในโซนของพระอึดอัดแสดงว่าคุณจะหมดเคราะห์หมดโศก
โอ้
อืม
เพราะว่าการเดินเข้าไปในแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยมันจะแคบมากคุณขาแล้วใครเข้าไปคุณจะอึ้งกับสมความปรารถนาแล้วต้องบอกเป็นไฮไลท์จุดหนึ่งค่ะพระนอนคุณขา
ว้า ว พระนอน
องค์พระนอนเนี่ยมี3อริยบทในสิ่งที่ใครหลายคนไม่เคยรู้พอเราเดินถอยหลังไปตรงบริเวณเท้าท่านใช่ไหม
ค่ะ อ่าฮะ
ท่าน จะยิ้ม
ค่ะ
ยิ้ม
พอเดินมาตรงกลางท่านท่านจะนิ่งแล้วพอเดินไปอีกนิดหนึ่งท่านน่าเศร้า
เออ
สามอริยบทเขามีความเชื่อว่าการมาตั้งจิตอธิษฐานขอพรเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยเรื่องใดๆก็ตามจะพลิกให้เรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีเพราะท่านมีอริยบทสามหน้าอยู่ในหน้าเดียวกัน
โอ้
นี่คือองค์พระนอน
นี่ไง
อันนี้คือที่ไหนอาจารย์องค์พระนอนเนี่ยอยู่ที่พุกามเหมือนกันเหรอ
คุณขา อยู่ที่ผู้กามค่ะอยู่ผู้กามเหมือนกันในโปรแกรมที่เราจะได้ไป
อ๋อ แล้วไฮไลท์ที่สุดของอาจารย์ล่ะคือที่ไหน
คุณขาต้องบอกว่าไฮไลท์ที่สุดคือเราจะมีโอกาสได้ไปล้างพระมหาไมมุนีคุณขา
โอ้
เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ 2,000 กว่าปีเขาทำพิธีล้างหน้าพระแปรงฟันพี่หนิงแปรง
ค่ะ
ไม่
แปรง
ฟั
เคยเห็นเลยอ่ะ
ฟันด้วยเหรอ
นล้างหน้าพระทุกเรื่องราวทั้งหมดค่ะแล้วก็เขายังทำแบบนี้ต่อเนื่องมา
โอ้
2,000 กว่าปี
โอ
แล้วเขามีความเชื่อว่าใครก็ตามที่มีโอกาสได้ไปยืนตั้งจิตอธิษฐานคุณจะสมความปรารถนา
้
เดี๋ยว
คุณคะ
โอ้ยสาธุขอให้ได้ไปขอให้ได้ไป <laughs>
ไปค่ะบอกเลยว่าต้องไป